สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมวันนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะก็ มาอยู่หากินครับมาดู เซียนก้ากระทะบินครับผมวันนี้ก็มีเมนูเด็ดเนาะนี่เป็นสูตรใช่ไหมครับ เอาให้มันนิ่มนะ
มันกรอบมันละเดี๋ยวก็เขาใส่ ผสมใส่ชู
เดี๋ยวครับเชฟก้าครับผมมาจาก ประเทศ
มาจากไหน
ฝรั่งเศสครับผมเนี่ย
มาจากกัมพูชา
<laughs>
นี่ไปหาคนทำบ่
นอนปังเลยปังไม่เห็นมาเลยมาอย่างนี้แหละ นี่แหละว่างๆมันแหละ
เดี๋ยว
นี่อะไรครับ
ซีอิ๊วขาว
ผมซีอิ๊วขาวครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นสูตรครับสูตรเชฟ
น้ำส้ม เกลือ
นี่ครับท่านผู้ชมใส่เกลือลงไปครับ ให้มันนัวหน่อยเนาะ
มันจะเป็นความเค็ม ซีอิ๊วขาวจะปรับเนื้อ
ก็เป็นสูตรครับผมใส่เกลือลงไปครับแต่ก็ใส่ไป ไม่เยอะครับผม นี่ครับเป็นสูตรครับผม
เดี๋ยวก็
ให้มันนัวเข้าไปเนาะ
ไปตากแดด
หอมดีว่ะ
หอมเลย
ก็ย่างใช่ไหมเนี่ย
มันไปทอดวะ หมูกรอบไม่กินหมูกรอบวะ
บ่ อยู่ต่างประเทศเนาะ
อยู่ต่างประเทศ กูไปอยู่ประเทศไทยเลย
เขมร
ไปเจอยังว่าไปเจอจงอางสิ แลนวะจงอาง
เคยเหลือเนี่ย
อะไร
ของแท้เหรอ
ของแท้นี่
ไปพอ แล้วมีดใหม่แกได้มาไหมล่ะ
มีดเนี่ย มีดหน่อยไม่ได้มาเร็วกลับบ้านแล้ว
เชื่อมอย่ามาเด้อมีแต่ดาราด้วยน่ะ
โอ้ยไอ้กล้องกูได้
อย่ามา กระแสกำลังมาเนาะ
กระแสกระแส
กระแสไฟ <laughs> แหมกลับดูลงอ่ะ ลง
ใช่ไหม พิชากลับบ้านแล้ว
กลับแล้วเนี่ย โอ้แกหยุดไว้แหละ
หยุดเร็วแล้วคน
พอแล้วนัวแล้ว
หนังเนื้อเขาเลย
นี่ครับเป็นสูตรครับท่านผู้ชม ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพะเลาะชาแนลครับวันนี้เราก็วิธีให้อยู่หากินเนาะวันนี้เราก็ไม่ได้เดินป่าอีกวันหนึ่งครับขอโทษขออภัยด้วยครับผม
ฝนตกอ่ะ
ไอ้บ่าวฝนตกมันแฉะ วันนี้ก็มาอยู่หากินครับ ก็เพิ่งเลิกงานมาครับผมที่แรกว่าจะไปถ่ายรีสอร์ทร้างครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนครับ
รีสอร์ทล้างไปไหนรีสอร์ทล้างไปไหน
ก็วันนี้ก็ทีมงาน
ทีมงานพิการ
บ่ได้มาเลยก็มาแวะนี่ครับผมแวะ
บ่มีลาบปลาได้หมดเนี่ย
นี่ครับเชฟมือหนึ่งเลยครับเนี่ยเชฟก้านะ แกลองเจิดไปดู <laughs> สุดยอดแล้วนะ
เชฟอิหยัง
เชฟก้ากระทะบินเนี่ย นี่หมายถึงว่าผงนัวเนาะ
ใส่มันเค็ม คนเค็มมันจะเกิด เฮ็ดเร็วๆเลยนะบ่ได้เฮ็ดแบบ กินแบบธรรมดานะ
เป็นสูตรเด้นะ
สุดท้ายก็ต้องใส่น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อให้มันกรอบ
ให้มันนัวเนาะ ทำทุกนี้มันสามารถกัดเนื้อกัดอะไรเนี่ย
บ่มันสิตัวนี้มันสิกรอบเลย
กรอบไปใช่ไหม
จะ กรอบน้ำส้มสายชูเนี่ย มันกรอบมันจะเป็นอย่างนี้เราก็ไปตากแดดมัน ตากไว้เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวไหนไม่ที่ลมเลยอ่ะ
เอากองพรมมา
โอ้ยเดี๋ยวหมาจะกินลงไปตักดีกว่า
บ่ตากไว้
นี่ตักแค่นี้นี่เก้าอี้นี่นะ
เออ
เราตากใส่แดดก่อนครับผม
ตากไว้มันย่อย
ก็ย้อนตากนี่แล้วเดี๋ยวก็มดนะ นี่ครับผมต้อง ตากใส่แดดก่อนเนาะให้มันนัวครับแล้วก็เอาไปทอดได้ไหม
แม่นแล้วก็ไปทอดตัว
เนี่ยก็ชอบเนี่ยชอบน้ำจิ้มนี้แยะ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 นี่แหละ
หมูกรอบมันเป็นนี่แหละเฮ็ดยากบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้ ฟังเพลงบ่เนี่ย ฟังเพลงไหมเนี่ย
โอ้ฟังก็ยาวอยู่แล้ววะ เดี๋ยวเงียบก่อน
ฟังคือสิ
เดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเปิดมันเดี๋ยว แต่เป็นลิขสิทธิ์อีก เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อยเปิด ผมมีเกียรไปตัดใหม่อะไรใหม่ โอ้วันนั้นนี่วันนั้น
เดี๋ยว
ดิเป็นลิขสิทธิ์เพลงโอ้หลายเพลงเลยผมลบออก
เขาว่าติ
เป็นลิขสิทธิ์เพลงไงของเขาไง
อืม
นี่เรา
เพลงเขา
เพลงเขา เราไม่สามารถเอา ไปลงได้อะไรได้
เดี๋ยว
น้ำซุปนะ
ให้มันตก ให้มันห่าง ทอดตัวบัดเนี่ย
ไป
ก็กินตอนสุกกูแล้วไม่กินตอนนี้
เอาไปข้างนอกไหมเนี่ย ครับดูคนขโมยครับท่านผู้ชมนี่ ขโมยแล้วนะ อ่ะ ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวค่อยดูตอนทอดเนาะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทีหนึ่ง
เพื่อเลย
ซื้อเหล้าขาวมานั่งกิน
โอ้ยหน้ากล้องมาไกลเลย
บ่เที่ยวมาล่ะ
แกอยู่ไหนล่ะ
เอาทานเลยแม่ก็บ่ทานเลย
ดูแก้วกันครับท่านผู้ชม
แล้วก็ยิงตะเลือกเดียว เกี่ยงเราไอ้เกี่ยงมึงเลยเกี่ยงว่าที่เนี่ย คุยใหญ่คุยโตแท้วะ
เจ้าแกเอารถใหม่นะ
รถออกตั้งนานแล้วที่
โอ้แกออกจากบ้าน
เออมันเมียเอามาทิ้งไว้ฉันไม่ได้ขับไปขับไปคันแดง
โอ้
ออกจนมันหมดหมดจนตั้งนึงตั้งนานแล้วตอน
โอ้ หมดงวดแล้ว
หมดมาแล้วหมดตั้งเป็น2-3 ปีก็ซ้ำรถเล่าแล้วเราผ่อนเราดาวเราส่งเนาะ สวัสดีครับ ขอกราบ ขอบคุณสำหรับเบียร์
เบียร์ขวดเดียวมันจะพอเมาไหม
ไม่รู้จะกินได้เนาะอยากกินเนาะ
นู่นเรากลม
นี่โอ้นี่นะของแท้อีก โอ้ยสำหรับคนเฒ่าแล้วกันอ่ะ
การทำงาน
ถ้าอยากกินแสง้
โอ
เชื่อม
เอาโลดเอาโลดผมแสงผมไม่ไหวรักนี่แสงขาวนี่แหละ
อยากอ่ะ ไหนเอาอึ่งมาต้ม
โอ้ยเสียกะ เอ๊ะ
จองกองแปงแปง
อ้าว
เอ๊ะ ถึงกล้าพูดเสียกล้าเนาะเสียกล้ากระทาบินนะรู้ไหมที่ออกข่าวนะ
กล้ามาต้มอึ่ง ลิงพระสุธาน่ะมีทั้งไอ้เนื้อไอ้นั่นด้วย
เสียกล้ากระทาบินนะรู้ไหม
เนื้ออะไรก็ไม่รู้
เนื้อคุโรโบตะ
เนื้อวัวเนื้อควาย เนื้อควาย
ไปโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ